สวัสดีครับอยู่ผม notesecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผมมา วันนี้ก็ว่างแล้วนะครับผมเราจะมา ลงเขาวงกตแห่งบททดสอบกันนะครับ ตอนนี้เหลืออีกเจ็ดวัน สิบหก ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าจริงผมผ่านตั้งแต่ วันศุกร์ หรือวันอะไรสักอย่างเลยแหละนะวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ คือช่วงนี้ มะยงชิดที่สวนออกนะครับผมก็เลย เก็บมะยงชิด ทั้งวันนะครับผมแทบไม่มีเวลามา อัดคลิปเลยนะครับ แต่ก็ยังเล่นปกตินะ แต่ว่าแค่เรารู้สึกว่าเออมัน เหนื่อยนะครับ ผมก็เลย มาอัดคลิปช้านิดนึงนะครับ ไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมมาเราจะมา แนะนำกันนะครับ ชั้นนี้บอกเลยนะครับ ผมสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ คำปฏิญาณของอัศวินนะครับ ใครที่มีแทโอนะครับ ต่ำกว่า ห้าสิบห้า นะครับผมผมแนะนำว่าให้คุณไป ใส่คำปฏิญาณซะนะครับผมให้มันเลเวลหกสิบนะครับ คือ แนะนำแทโอก่อนเลยก็แล้วกันเนาะแทโอเทพเจ้าเนี่ย นะครับ ถ้าตอนเวลห้าสิบห้านะครับ จะมีเพิ่มพลังโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออต้องต้องเวลหกสิบเลยแหละถึงจะดีนะครับ ถ้าเวลหกสิบเนี่ยจะมีลดพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับผม อันนี้แหละคือสองอันเนี้ยอันนี้เวลห้าสิบห้ากับหกสิบเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆนะครับ ใครที่ มีแทโอต่ำกว่า นะครับผมผมแนะนำว่าให้คุณไป เอ่อไปอัพนะใส่คำปฏิญาณแล้วก็ทำให้มันหกสิบซะนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ mastery นะครับ mastery ที่ผมใช้นะครับ mastery ที่ผมใช้ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน ผมจำไม่ได้เนี่ยว่าผมใช้ mastery อะไรเล่น เนื้อเรื่องอ๋อโอเค mastery ที่ผมใช้นะครับ นี่โจมตีหมดเลยนะครับ แต่ว่า อ่ะ ผมน่าจะปรับเป็นไอ้นี่ไว้เล่นลองเล่นด่านนะ นี่นะครับ ปรับให้เป็นโจมตีหมดเลยนะครับผม นี่ที่เวลยี่สิบห้าก็เป็นไอ้นี่ทั้งหมดนะครับเวลห้าสิบก็เป็น skill หมู่นะครับนอกนั้นก็เป็นโจมตีหมดเลยนะครับ ส่วนถ้าใครที่ damage ไม่ถึงก็แนะนำว่าให้ ใช้คำปฏิญาณของแทโอซะนะครับผมผมบอกเลยว่าชิวๆสบายๆนะครับ อ่ะ codex นะครับผม codex ก็ตอนนี้นะครับ codex ของผมคือ พลังโจมตีหนึ่งหมื่นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับพลังป้องกัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับนี่โจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ป้องกันอีกป้องกันอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คร่าวๆนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่า เอ่อ ชั้นนี้มีอะไรพิเศษนะครับ ชั้นเนี้ยโดยพิเศษก็คือเลสเทียนะครับผม เลสเทียเนี่ยจะมีสอง skill นะครับ ก็คืออาณาเขตติดพิษนะครับผมนี่ ก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าถ้ามันไล่ skill นี้ปุ๊บนะครับ เราจะเดินได้หนืดมากๆนะครับผม ถ้า ใครที่พลังป้องกันน้อยๆนะครับ เรามีทางแก้ให้ก็คือให้คุณเอาพีเน่นะครับ เอาพีเน่เนี่ยลงในในทีมด้วยนะครับ พีเน่ก็จะช่วยให้เราไม่โดนลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ อ่าแล้วก็อีก skill หนึ่งที่สำคัญนะครับของเลสเทียนั่นก็คือ skill ราชินีเลือดเย็นนะครับ เมื่อไล่อาณาเขตติดพิษนะครับ จะเรียกไข่ของเลสเทียออกมาสามใบนะครับ หลังครบสิบวินาที ไข่ที่ถูกเรียกออกมาจะมอบผลเพิ่มพลังโจมตี ให้แก่พันธมิตรที่มี เอช พี สูงที่สุดนะครับ อ่ะ อันนี้แหละคือมันทำให้เราตายได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับไอ้ไข่ ไข่ของลิซาเดียนะครับผม วิธีเล่นของผมคร่าวๆนะครับผมก็คือ ผมจะปล่อย auto เลยนะครับ แล้วเราก็เน้นเล่นพีเน่ หลังจากที่ไข่ออกมานะครับ ไข่ของลิซาเดียออกมาให้เราเอาพีเน่เนี่ย วิ่งชนไข่ทั้งสามฟองนะครับผม วิ่งชนไข่ทั้งสามฟองแล้วก็ ค่อยๆตีไปทีละตัวแค่นั้นนะครับ อ่าแล้วก็มาดู item ที่ใส่กันนะครับ item ที่ใส่ส่วนใหญ่ก็ของแทโอนะครับ ผมจะ ใส่เป็นลดเกราะจันทาสามชิ้นนะครับพีเน่ผมก็ใส่เป็นลดเกราะสามชิ้นเหมือนกัน อ่าก็เป็นเอ่อ ลดพลังโจมตีแล้วก็ลดเกราะเนาะ ส่วนวานเนซ่านะครับ แน่นอนเราใส่เซตลด cooldown เพื่อจะให้วานเนซ่าเนี่ย ใช้ skill ให้ได้ไวที่สุดนะครับ เพื่อ heal เพื่อ สร้างเกราะให้เรา ส่วนใครเทพเจ้านะครับ ผมจะใส่เป็น ลด cooldown สามชิ้นนะครับผมเพื่อ ให้ใครเนี่ยเขาใช้ skill ตีกลับฟื้นฟูให้วนมาให้ทันนะครับ ก็ลองลองปรับปรับดูแล้วกัน แต่ผมใช้อันเนี้ย work นะครับผมก็ตีแบบชิวๆเลยแป๊บเดียวก็ ผ่านแล้วนะครับสำหรับชั้นนี้อ่า เดี๋ยว ผมเล่นให้ดูสดๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เราเล่นแล้วเราไม่ได้อัดคลิปไว้เนาะแต่ว่าที่จริงมัน ตอนแรกมันก็ดูรู้สึกตึงๆกันแหละ แต่พอ ผมมาทำแทโอให้เวลหกสิบเนี่ย ทุกอย่างก็สบายเลยนะครับ <laughs> สบายแบบ สบายจริงๆอ่ะ เออ อ่ะโอเคนะครับ มาถึง แน่นอนนะครับ ผมจะเล่นพีเน่นะครับผม อ่ะผมบังคับให้ตีเชก่อนก็ได้ อ่ะแล้วก็ กด buff สัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ อ่ะเนี่ยเราก็รอไปนะครับ เนี่ยอาณาเขตติดพิษ ปุ๊บพอสองวงปุ๊บมานะครับเราก็วิ่งชนไข่นะครับผม อ่าวิ่งชนไข่ไป อันนี้พอชนไข่แตกหมด เราก็ตีต่อนะครับชิวๆสบายๆ อ่า เลือกเลือกตีเชด้วยก็ได้อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ อ่าเรียบร้อยนะครับเชตายไปแล้วชีวิตแรกนะครับ อ่า เนี่ยไข่มาอีกแล้วนะครับอันนี้ผมกดเล่นไปเลยนะสัตว์เลี้ยงไข่มาก็วิ่งชนไข่นะครับ คือถ้าคุณไม่วิ่งชนไข่เนี่ย ตัวละครเรามีโอกาสตายสูงนะครับผมถ้าไข่มันครบสิบวินะ เออสำหรับคนที่ damage ไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าคุณเกาะไม่ถึงเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นยากเหมือนกันนะเพราะว่าพื้นเนี่ยติดพิษเนี่ยมันแรงพอสมควรนะครับ แต่มันไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะเออเนี่ยไข่มานะครับไข่เกิดมาก็วิ่งชนนะครับ อันเนี้ยมันจะมี skill ไปโดนบ้างอะไรบ้างก็ชิวๆนะครับบางทีเราก็ชนแค่สองอัน อีกอันนึงมัน ชนให้แล้วนะครับ อ่ะชิวๆเลยสบายๆนะครับ จริงตีนี่ก่อนก็ได้นะตีวอลเดอร์ก่อนก็ได้นะครับ ต้องตีเลเทีย วิ่งชนไข่วิ่งชนไข่ วิ่งชนไข่ อ่าเนี่ยจบแล้วนะครับชนไข่ไป อ่า ก็ตีไปนะครับชิวๆนะครับไม่มีอะไรเลย มันตอนแรกมันจะงงๆนิดนึงไงนะ เพราะว่าแบบ ถ้าเราเหยียบพิษเราก็โดนตีแรงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราลดเกาะมันไม่ถึงอ่ะ เราก็ตายได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยไข่มาแกนะครับก็วิ่งชนไข่ไป นี่ นี่ชนไข่ไป สัตว์เลี้ยงมาก็กดบัฟสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้มันไปยืนรวมๆกันหน่อยนะ อ่าโอเคครับผมเหลือแต่เลสเทียแล้ว คือทีมผมอะ damage จะไม่พอนะครับ ผมต้องแบบว่า ทำแทโอให้หกสิบนั่นแหละ damage ถึงจะพอนะครับ เพราะมันตึงพอสมควรนะเออ แต่มันก็ไม่ได้อะไรแป๊บเดียว นี่ครับผมเอาละเหมือนเดิมนะครับพอชั้นยี่สิบสองเนี่ย สามสิบวิมันก็แทบไม่มีผลอะไรแล้วเนาะ เนี่ยวิ่งชนไข่ไป คุณลองไม่ชนไข่ก็ได้นะแต่ว่าอาจจะเสียชีวิตนะครับ อ่าแล้วก็ผ่านพอดีนะครับผม แต่จริงๆอ่ะมันผ่านเร็วกว่านี้นะอันนี้มันผ่านนานนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำคัญเลยก็คือ ตอนที่ไข่โผล่มาให้วิ่งชนก่อนที่ไข่จะ อ่าหมดสิบวินะครับ ไม่งั้น
더 강해지고 있어.
ไอ้เลสเทียเนี่ย
전부 백약의 수 량이겠 지.
แม่งตีแรงมากนะครับ หรือคุณจะตีตีเลสเทียทิ้งก่อนก็ได้นะ
빨리 녀석을 처치하자.
ถ้าคุณตีเลสเทียทิ้งก่อนอาจจะทำให้
좋아, 간다. 잘 잡았 어.
อ่าเราเล่นง่ายขึ้นก็ได้นะครับผมอันนี้ผมไม่เคย ไม่เคยลองเหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะตีเชทิ้งก่อนอยู่แล้วเนาะผมไม่อยากให้เชมัน มันเร่ง ultimate บ่อยอะ่ะแล้วก็ไม่อยากให้มันฮิวบ่อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ เขาวงกต ชั้น ยี่สิบสอง นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมขอโทษที่มาช้าด้วยนะครับ มาช้าแต่ก็มานะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ